สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้กิ่งก็มีรถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่กิ่งเลือกมาบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่นิยมและก็ขายดีมากๆของเพชรยนต์เราเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Toyota altis 1.6E ปี 2014 นะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะเป็นตัว CNG ด้วยนะคะ CNG ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ ของเราไม่ได้เอาไปติดเพิ่มนะคะ สเปคเดิมโรงงานแน่นอน โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการอัปเดตนะคะ การรีวิวคลิป ในช่องของกิ่งนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะของเราตั้งขายอยู่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้จัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0820726152 นะคะ ลองทักเข้ามาปรึกษาหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะระยะการใช้งานอยู่ที่ 149,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ใช้งานก็ไม่ได้ถือว่าเยอะจนเกินไป แต่ว่าเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะ รถของเราเป็นรถที่ปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ เรื่องเข้าศูนย์เช็คระยะไม่มีขาดอยู่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ เริ่มกันที่ตัวไฟนะคะ ชุดไฟนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไม่มีละอองน้ำคราบเหลืองนะคะ มาชุดไฟสวยๆคมๆแบบนี้เลย เส้นโครเมียมเส้นเงาๆนะคะ ยาวมาจนถึงกระจังด้านหน้า ล้อมรอบด้วยโลโก้ของ Toyota นะคะ บอกว่ารายละเอียดตัวรถสวยใหม่มากๆนะคะ ของเราเป็นรถมือ 2 คัดเกรด A นะคะ ที่เอามารีวิวให้ชมเนี่ย เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้รับการปรับสภาพหรือว่าเก็บงานใด ๆ เลย จะสังเกตได้ว่าตัวผิวพรรณของน้องนะคะ แนบเนียนแบบนี้เลยนะคะ ชุดกันชนนะคะ หรือฝั่งแก้มด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยง้างรอยงอของตัวชุดสีเลยนะคะ สีไม่มีถลอก รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ ไม่เคยจมน้ำหรือว่าตัดแต่งหรือตัดต่อใด ๆ เลย สเปคเดิมแน่นอนนะคะ ตรวจสอบได้จากทางศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศไทยเลยนะคะเหลี่ยมสันบอดี้ของตัวรถนี่ถือว่าสวยงามชัดเจนมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย ผิวพรรณสวยๆเลยนะคะ รุ่นนี้เขาก็ให้มาพร้อมกับตัวกระจกพับไฟฟ้านะคะ ตัวกระจกนะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้าง ติดมาให้พร้อมเลย รายละเอียดกระจกนะคะ กระจกบานแท้บานเดิมนะคะ บานแท้บานเดิม อักษรสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ครบนะคะ รุ่นนี้ก็ติดฟิล์มมาให้แล้วทั้งคันนะคะ เอาไปนี่พร้อมใช้งานไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมเลย นะคะ มีล้อแม็กมาให้พร้อม ยางปี 2019 นะคะ ดอกยางนี่เหลือแน่นๆ หน้ายางไม่มีรอยแข็งนะคะ หรือว่า รอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ รายละเอียดสเปคเดิมๆ แต่ที่เห็นหม่นหมองอยู่นะคะ เนื่องจากว่ารถของเรายังไม่ได้ล้างปรับสภาพนะคะ ก็จะมีคราบดินหรือว่าคราบฝุ่นตามการใช้งานทั่วไป แต่ว่ารายละเอียดโดยรวมเนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายคันนี้กันบ้างนะคะ ชุดไฟท้ายก็จะได้เป็นไฟ LED สีทับทิม นะคะ รายละเอียดตัวไฟนี่สวยๆเลย ถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตก อักษรต่างๆติดมาให้ครบนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น 1.6G ขอโทษทีนะคะ เป็นรุ่น 1.6E นะคะ โลโก้อักษรสัญลักษณ์ต่างๆ มาพร้อมเลย นี่นะคะ ตัวบ่งบอก ตัวรุ่นของคันนี้นะคะ ติด CNG มาให้เรียบร้อย ช่วงนี้ถ้าน้ำมันแพงนะคะ อยากได้รถไปใช้งาน แนะนำเลยตัว CNG นี่ก็ถือว่า ใช้งานดีนะคะ คนใช้งานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ได้ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เพียง 349,000 บาท ได้รถสเปคแน่น ๆ แบบนี้ไปใช้งานนะคะ ซื้อรถตอนนี้มีรถใช้ทันปีใหม่แน่นอน ถ้าสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลย มาดูรายละเอียดภายในของคันนี้กันบ้างนะคะ ในตัวรถเขาก็จะให้มาพร้อมกับตัวเบาะหนังสีเบจนะคะ ภายในจะคุมโทนด้วยสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ จะเป็นแบบ two-tone รายละเอียดตัวเบาะนี่สวยๆเลย ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ รอยเย็บรอยตะเข็บของตัวเบาะนี่ถือว่า เนียนๆใสๆแบบนี้เลย ตัวชุดคอนโซลนะคะ สีดำไม่มีรอยด่างพร้อย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ ก็จะมีคราบตามการใช้งานทั่วไป แต่ว่าตรงนี้สามารถเก็บรายละเอียดได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลย ตัวชุดเครื่องเสียงนะคะ วิทยุใช้งานได้ตามปกติเสียงดังฟังชัดแน่นอนนะคะ FM AM เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะใส่แผ่น CD ก็ใช้งานได้นะคะ ระบบแอร์ปรับอนาล็อกนะคะ เพิ่มความเย็นได้ตามความต้องการเลยนะคะ แอร์ทุกตัวนี่เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ ดูรายละเอียดตัวรถให้หมด ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังสีดำไม่มีรอยด่างรอยฉีกขาดเลย นะคะ สวยใหม่มากๆนะคะ อันนี้เป็นรถที่ยังไม่ได้ล้าง ปรับสภาพแต่อย่างใดเลยนะคะ มาถึงเราก็มาถ่ายให้ดูเลย รายละเอียดตามซอกประตูนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ นะคะ หัวน็อต คมๆแบบนี้นะคะ รอยเม็ดอาร์คเห็นชัดเจน การันตีได้นะคะ รถไม่มีเปลี่ยนถอดอะไรมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าน็อตทุกมุมทุกจุดเนี่ยยังติดแน่นกันอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลย ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ สมกับที่เป็น Toyota Altis อยู่แล้วนะคะ พื้นที่เขาก็ค่อนข้างกว้าง นะคะ รายละเอียดตัวเบาะนี่ใสๆไม่มีรอยฉีกขาดเลย เดี๋ยวจะพาไปรับชม ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันหน่อยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดของด้านหลังนะคะ เดี๋ยวกิ่งจะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อน นะคะ เพราะว่ารถที่เข้ามาเนี่ย รถสวยใหม่มากๆนะคะ อันนี้เรือนหน้าปัด เรือนไมล์ชัดเจนนะคะ ใช้งานไป 149,648 กิโลนะคะ ทุกตัวอักษรเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เรือนหน้าปัดไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย รายละเอียดสวยใหม่มากๆนะคะ จอเครื่องวิทยุต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติ ตามซอกประตูฝั่งนี้นะคะ อย่างที่แจ้งเลย หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ รอยเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะคะ ตามซอกประตูต่างๆ รายละเอียดเดิมๆเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือกำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน เพราะว่ารถสวยจริงๆนะคะ รถสวยมากๆนะคะ นี่ตามสันขอบประตูนะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนไม่มี รอยบิดเบือนเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวยทุกมุมทุกจุดเลยเห็นได้อย่างชัดเจน นะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวเก็บห้องเก็บสัมภาระนะคะ ตัว แก๊ส CNG ก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้ นะคะ เป็นแก๊สแคปซูล ก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ รายละเอียดตามโครงสร้างต่างๆ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ ตัวไฟ ส่องสว่าง ชัดเจนเลย นะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ เหลี่ยมสันชัดคมเลย นี่ทุกมุมทุกจุดชัดเจนนะคะ รถโครงสร้างสวยจริงๆนะคะ ในราคา 300,000 กว่าบาทนี่ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ได้รถแบบนี้ไปใช้งานเลย พาครอบครัวพาที่บ้านไปเที่ยวนะคะ บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนซื้อรถที่กิ่งนะคะเดี๋ยวจะพาไปรับชมต่อตรงรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ รถปี 2014 นะคะ ใช้งานขนาดนี้จะ สภาพห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดห้องเครื่องของคันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเครื่องนิ่งมากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่กิ่งถ่ายอยู่เนี่ยรถกำลังสตาร์ทอยู่นะคะ บอกเลยว่าเครื่องนิ่ง ไม่มีเสียง แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะคะ เครื่องไม่มีกระโดดไม่มีสั่น รอยแต้มสีรอย QC ต่างๆอยู่ครบนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตัวฝาครอบเครื่องนะคะ เดี๋ยวจะเอามาใส่ให้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องกังวลตัวนี้เรา ถอดออกนะคะ อาจจะมีเสียหายหรือว่าชำรุดนะคะ แต่ว่าเราเอามาใส่ให้เหมือนเดิมไม่ต้องกังวลเลย นะคะ รอยเม็ดอาร์ชัดเจนนะคะ หัวน็อตตามซอกต่างๆ ไม่มีรอยแกะรอยถอดเลย นะคะ ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนนะคะ ติดอยู่แนบแน่นเลย รอยเม็ดอาร์คตามฝากระโปรงนะคะ ชัดเจน ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะคะ ไม่มีรอยไหลเยิ้มรั่วซึมของน้ำมันของเหลวนะคะ เครื่องไม่มีสะดุด เดินนิ่งๆแบบนี้เลย ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจ Toyota altis 1.6E CNG คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2014 ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจรีบติดต่อมาเลย รถเข้าใหม่บอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะคะ คลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ